เอ่อขนมจีนหนึ่งกิโลจ้ะฮ้อนๆหนึ่งกิโลเนี่ย หนึ่งในพี่น้องจ้ายังฮ้อนๆอยู่ <laughs> ให้น้องชายขายให้ รอน้ำร้อนเดือดๆเอ่อให้มันบก ใบมะกรูดกับใบโหระพาจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักสู่คู่สู่คนจ้ะบ่ว่าทางไทยเฮาฝั่งลาวหรือว่าฝั่งทางต่างประเทศสู่คู่สู่คนนะจ๊ะเนาะหวังว่าทุกคนคงจะสบายดีจ้ะมาจากสไตล์พาพี่พาน้องเฮามากินนี่เลยจ้ะพี่น้องจ้าตามคำขอ เอฟ ซี จ้ะตามคำขอพี่น้องเพิ่นขอมาเนาะแกงเขียวหวานเครื่องในไก่จ้ะไตไก่แล้วก็มีตับนิดนึงพร้อม ยำกึดๆพุ่นละไตไก่เพราะว่าสไตล์บ่ได้ต้มจนเปื่อยคักเนาะเนี่ยเครื่อง แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะมามา มากินนำสาวตายเด้อบัดเนี่ย ผู้ใดสนใจขนมจีนสาวใต้สั่งได้เด้อจ้ะเดี๋ยวสาวใต้สิแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะสั่งที่เพจสาวใต้ได้สาวอุดรนครเพิร์ดแฟนเพจจ้ะ Facebook ไปบอกไปคุยหรือว่าไปบอกไปคุยกันเอ่อไปจากันได้จ้ะพี่น้องจ้ะฝากติดตามแฟนเพจพร้อมจ้ะ ขนมจีนร้อยยี่สิบห้ากรัมลวกออกมาได้ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบกรัมจ้ะพี่น้องจ้ะ สามขีดหั่นดอก อันนี้กิโลนึงจ้ะขนมจีน กินบ่อิ่มสไตล์ อันสามขีดกินบ่อิ่ม ต้องโลนึงค่อยอิ่ม โอ้ย ผักมันนี้เขามีหลายอย่างจ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่ง มีต้นถั่ว ต้นถั่วมั้ง ถั่วงอก ถั่วงอกผักชีลาว บ่ ผักชีลาวแล้วก็ไอ้ กระจ่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ จ่อน กึ๋นไก่ยำกึด อืม ยำกึดกึด ขนมจีนสไตล์มีแค่สองร้อยห้าสิบห่อเท่านั้นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิดเบิดแล้วเบิดเลยจ้ะ อยากอันเอามาให้แจกให้พี่น้อง ได้ซิมเบิ่งซื่อแหละ ถึกๆนึงจ้ะบ่แพงดอก ขายไปซิมกันได้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ เป็นทุนการศึกษาน้องชายจ้ะซอยน้องชายค่าเทอม <laughs> ให้น้องชายขายให้ อืม สุดยอด ขายให้ขายเขาหั่นล่ะจ้ะเงินน่ะ <laughs> ซอยแบ่งเบาภาระแม่จ้ะ ค่าเทอมน้อง อืม แซ่บคักจ้ะ หิวข้าวพร้อม กึ๋นไก่ อืม เพิ่นบอกว่า ถั่วงอกกินดิบบ่ดี สำหรับบางคนจ้ะพี่น้องจ้ะคนที่มีโรคประจำตัว อันนี้ไปศึกษาเบิ่งเนาะสไตล์บ่ได้อ่านเบิ่งว่าเป็น สไตล์ลืมอะนะเคยฟังมาอยู่ ลืมว่าเป็นโรคอิหยังบ่ค่อยกินไอ้ อิหยังก็ ถั่วงอกบ่ได้ถั่วงอกดิบบ่ได้ อืม กรอบ แสงพอดีจ้ะพี่น้องจ้ะ มันค่ำแล้วจ้ะ มืดตื้อๆคือฝนสิตก มันตับไก่อันนี้ตับมัน คือสิมัน อืม บุกข้าว เครื่องในไก่ดับคาวเนี่ย วิธีเฮ็ดดับคาวไปลวกน้ำมันร้อนก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวค่อยเอามาปรุงอาหาร อืม ก่อนสิเอามาผัดมาต้มมาแกงเอาไปลวก ลวนน้ำร้อนๆเดือดๆเอาลง เอาขึ้น รับรองว่าบ่คาวจ้ะ กึน คันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้สไตล์ในเด้อพี่น้องจ้า บ่มักบ่ต้องกดก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งซื่อๆก็ดีใจแล้วเนาะ <laughs> เขามาเบิ่งเขาได้ก็ดีใจแล้วบ่ว่าจ้ะบ่ว่า สุดยอด หอม มันจะกินยากแน่เนาะ มันสีกองโดงเกงเดงแม่พี่น้อง ขนมจีนหนึ่งกิโลหมดภายในสิบห้านาที เว้าพื้นขนมจีนมาให้จบเด้อพี่น้องจ้ะ ขอบอกอีกนะเด้อ ขันซอจ้าขายเบิดสองร้อยห้าสิบห่อ สิจับซื้อแจกสลากจ้ะพี่น้องจ้ะ แจกว่าสิเสื่อมเซรั่มทองคำ เซรั่มทองคำของ เซรั่มขึ้นชื่อของออสเตรเลีย ส่งตรงถึงออสเตรเลียเลยเออส่งตรง ส่งตรงถึงเมืองไทยเลยจากออสเตรเลียนะจ๊ะ ซื้อสองร้อยบาทส่งฟรี ได้สิบห่อพุ่นน่ะ ขนมจีนสาวไตบ่มีสารกันบูดเด้อ เป็นขนมจีนเส้นสดจ้ะ เส้นสดแห้ง แซ่บเด้อ ตับไก่ เออจ้ะ กินอัน ถั่วงอกแบบใดมันค่อยสุภาพกินจั่งซี้บ่เรียงโต อืม ขอบคุณ เอฟ ซี นะจ๊ะเนาะ แนะนำเมนูดีๆ เข้ามาแซ่บ เข้าท่าคักจ้ะ <laughs> เป็นคนที่มักกึ๋นไก่อยู่แล้ว อืม แกงแบบว่าบ่ต้องเปื่อยคักนะ มันจะได้ยำกึดๆนะ อืม อยากกินเบิร์ดอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ มันกินยากมันมี ถั่วงอก มันสิทุเรศนะมันสิอาปากกว้างๆ น่าจะเนาะเบิดแล้วล่ะ เหลือนิดเดียว น่าจะพี่น้องเนาะ เบิดแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องเข้าไปคือเก่าแล้วจ้ะบัดนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับกำลังใจจากพี่จากน้องเฮา หลายๆ บางคนบอกว่าโอ้ยฮักหลายฮักสตาร์แห้งแล้วจ้ะเนาะเบิ่งคลิปจนจบ ก็ดีใจคักจ้ะ ขอบคุณสุขุสุขคน กำลังใจเนาะจ้ะเนาะให้กันตอนนี้ล่ะเฮาเกิดมาชาติเดียวเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดให้ผู้อื่นมีความสุขเจ้าของก็มีความสุขได้เห็นผู้อื่นมีความสุขมันบ่จ้ะ แม่นให้กำลังใจกันดีที่สุดจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าขอให้ ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงพระคุ้มครองอยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง พบกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะบ๊ายบาย